การที่เรามีคุกกี้อยู่ในเว็บไซต์ของเราเนี่ย อาจจะเป็นคุกกี้ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเกิดเราโดนกฎหมายนี้ลงโทษโดยกฎหมายฉบับนี้เนี่ย เสียศูนย์ครับ
ภายใต้เศรษฐกิจยุค สี่จุดศูนย์ นะครับ อาวุธที่สำคัญของภาคธุรกิจตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ นั่นก็คือเครื่องมืออย่าง Big Data นะครับ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ของกลุ่มลูกค้าจำนวนมาก ซึ่งภาคธุรกิจส่วนใหญ่เองเนี่ยก็ได้นำ Big Data ตรงนี้ไปต่อยอดในเรื่องของการตลาดนะครับ ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคได้อย่างตรงประสิทธิภาพ รวมไปถึงยังเป็นเกราะป้องกันนะครับ การถูก disrupt จากคลื่นเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยนะครับแต่ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เตรียมจะบังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจ และกฎหมายฉบับนี้นะครับ จะส่งผลต่อการใช้ Big Data ในการขับเคลื่อนนำพาองค์กรในอนาคตหรือไม่นะครับ รวมไปถึงองค์กรขนาดใหญ่เอง จะต้องมีการปรับตัวอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้ละเมิดกฎหมายฉบับนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ตอนนี้บทบาทของ ทริส Corporation เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นการให้ความปรึกษาแก่หน่วยงานของภาครัฐ
อืม
แล้วก็ รัฐวิสาหกิจ นะครับตั้งแต่การประเมินผลการดำเนินงานการกำหนด เค พี ไอ จนถึงการแนะนำในการบริหารจัดการที่เรียกว่าธรรมาภิบาล ซึ่งในปีนี้เราเราก็คงจะสนใจที่จะทำธุรกิจที่จะให้คำปรึกษาแก่ภาคเอกชนด้วย ทั้งบริษัทที่จดทะเบียนและบริษัทที่ยังไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มันก็เลยโยงมาถึงเรื่องที่คุณถามเมื่อสักครู่ก็คือว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Data ก็คือนี่เรียกว่ากฎหมายเรื่อง PDPA Personal Data Protection Act
ครับ
นะคือพรบฉบับนี้ เป็นพรบที่มีผลบังคับใช้แล้วนะครับก็เลื่อนเลื่อนมานิดนึงก็เลื่อนมาว่า ในอนาคตในเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่บริษัทเล็กบริษัทที่จดทะเบียนหรือบริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ก็ตามเนี่ย
ครับ
ทุกบริษัทต้องทำตามกฎหมายฉบับนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ประเด็นเนี้ยทริสมองดูแล้วสำรวจดูแล้วเนี่ย หลายๆบริษัทเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามีกฎหมายฉบับนี้อยู่ ซึ่งผมเห็นว่ามันอันตรายมากเลย
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราโดนกฎหมายนี้ลงโทษโดยกฎหมายฉบับนี้เนี่ย เสียศูนย์ครับผมบอกเลยว่าบริษัทเนี่ยเสียศูนย์แน่ๆ
เสียศูนย์ยังไงฮะ
เสียศูนย์ก็คือเสียตังค์ เสียสตังค์แน่ๆนะแต่เสียมากเสียน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่ไม่เกิดความเสียหายมากน้อยแค่ไหนกับกับ Data หรือ Information ที่ที่ถูก แฮกออกไปหรือถูกรั่วไหลออกไปหรือตั้งใจถ่ายโอนไปให้คนอื่นต่อไปโดยที่บริษัทไม่รู้ว่าการถ่ายโอนข้อมูลนั้นพวกนี้อาจจะทำโดยไม่ถูกกฎหมาย
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า บริษัทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเว็บไซต์ของตัวเอง
ครับ
พอมีเว็บไซต์ของตัวเองแล้วปรากฏว่า บริษัทส่วนใหญ่ก็จะจ้าง outsource มาพัฒนาเว็บไซต์ไม่ได้ทำเอง แล้วคนพัฒนาก็ใส่คุกกี้ลงไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงเว็บไซต์หรือเพื่อติดตามพฤติกรรมของผู้ที่มาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา
อืม
แล้วในสุดแล้วเขาจะไปเว็บไซต์ไหนต่ออะไรพวกนี้
ครับ
เราจะได้มีข้อมูล
อืม
เพื่อจะได้รู้ก้าวทันคู่แข่งขัน การหาทำนั้นมันเหมือนสิ่งปกติ แต่ในอนาคตเนี่ยพอมีกฎหมายฉบับนี้บังคับใช้เต็มที่แล้วเนี่ย การที่เรามีคุกกี้อยู่ในเว็บไซต์ของเราเนี่ย อาจจะเป็นคุกกี้ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
เรามีการขออนุญาต คนที่มาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราอย่างถูกต้องไหม
อืม
ว่าเราจะต้องใส่คุกกี้เข้าไปในในเครื่องคอมพิวเตอร์นะเพื่อติดตามการการท่องเว็บของแต่ละคน
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องต้องพึงระวังเพราะว่าในที่สุดแล้วถ้ามีการฟ้องร้องมีอะไรกันเนี่ย มันมีโทษ หลายแบบนะครับ Data นี่คือน้ำมันแห่งอนาคตทั่วโลกนี่เขาตระหนักถึงความสำคัญ และมูลค่าของของ Data ของข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการค้าการขายกับต่างประเทศอยู่แล้วไม่มากก็ต้องน้อย เราไม่รู้หรอกว่าสมมติเราสมมติคุณค้าขายกับบริษัทในยุโรปเนี่ย
ครับ
ว่ายุโรปมีกฎหมาย จี ดี พี อาร์
อืม
ซึ่งเป็นกฎหมายปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกัน
อืมครับ
แต่ที่คุณค้าขายกับบริษัทในยุโรปแล้วถ้าเกิดบางทีเนี่ยคุณไม่เคารพไม่ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
คุณอาจจะโดน ทางยุโรปเนี่ยปรับ เพราะว่าคุณไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลที่อยู่ในยุโรป เขาปรับคุณได้ถึงแม้คุณไม่ได้อยู่คุณไม่ได้ตั้งอยู่ในยุโรปก็ตาม
ร้ายแรงไหมครับ ปรับเยอะไหมครับคุณสมพร
ปรับแพงมากเลยครับบางทีเนี่ยเป็น ล้านสองล้านยูโรหรือบางทีเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ซึ่งหมายถึงว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลเลยบางคนยอดขายเป็นหมื่นล้านเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์มันก็เท่าไหร่คำนวณเราก็ ไม่คุ้มหรอกครับที่จะต้องไปเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้ทำให้มันถูกต้องซะเพราะฉะนั้นมันเป็นสภาพที่ผมเรียกว่าเป็นสภาพบังคับเราเคยได้ยินบริษัทใหญ่ๆเนี่ย กำลังจะถูกปรับแล้วจะถูกปรับเพราะเรื่องพวกอย่างนี้อยู่ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ Facebook หรืออะไรพวกนี้ก็จะมีข่าว
ครับ ใช่ใช่อืมอืมอืม
ทำนองนี้อยู่เรื่อยตลอดเวลาว่ามันมีการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลบางบางส่วนที่เขาอาจจะต้องถูกถูกปรับตามกฎหมาย จี ดี พี อาร์ นี้อะไรพวกนี้
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นมันเป็น general trend เป็น mega trend ของโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำการค้าขายอย่างเงี้ยอย่าง Facebook ก็ไม่ได้อยู่ในในยุโรปแต่บังเอิญมามาทำธุรกิจด้วยกับในยุโรปก็ต้อง ใช้ ทำตามกฎหมายของ จี ดี พี อาร์
ครับ
นะไม่งั้นจะถูกถูกปรับซึ่งปรับรุนแรงมาก
อืม
อันนี้เป็นเป็นภาพใหญ่แล้วก็มีหน่วยงานคอยดูแลมีหน่วยงานคอยตรวจสอบว่าว่าการทำงานของหน่วยงานตรวจสอบและหน่วยงานคุ้มครองสิทธิของของบุคคลเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ เข้มงวดที่สำคัญที่สุดเนี่ยโทษทางอาญานะครับ ก็หมายความว่าเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัท ผู้บริหาร บริษัท หรือคณะกรรมการของบริษัทเนี่ย อาจจะต้องถูกรับรับต้องรับผิดชอบในการละเมิดกฎหมายฉบับนี้ ซึ่ง เป็นโทษทางอาญา นะครับก็อาจจะต้องอาจมีโทษจำได้ ถ้าเกิดมีการละเมิดที่รุนแรง
อืม
เพราะฉะนั้นหลายท่านเป็นกรรมการบริษัทเป็นผู้บริหารบริษัทเนี่ยยังไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงตรงนี้จะถูกลงโทษทางอาญาได้
อืม
เพราะเหตุนี้ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็ ต้องสร้างความตื่นรู้ให้กับบริษัทต่างๆเนี่ยมากมายทีเดียว คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาเนี่ยเราจะจัดสัมมนาเรียกว่า TRIS Annual Forum
ครับ
เป็นการเผยแพร่ความรู้ข่าวสารให้กับประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆ บริษัทต่างๆเนี่ยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะเป็นจัดประจำปีทุกปี
ครับ
นะครับโดยปีนี้ธีมของเราก็คือเรื่องของ maturity in privacy
ครับ
คือการที่จะมีโมเดลมาวัดความ ความเป็น private ความที่ความปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคุณมีระดับแค่ไหนยังไงในแต่ละบริษัทจะมีระดับต่างๆกันเราจะพูดถึงเรื่องระดับต่างๆที่มัน
อืม
ที่แตกต่างกันระหว่างบริษัทใหญ่บริษัทเล็กแล้วก็ความ ความปลอดภัยหลังจากที่คุณมีมาตรการต่างๆเนี่ยบริษัทคุณปลอดภัยแค่ไหนที่ยังไม่ถูกปรับเราจะมีบริการ ตรวจเช็คว่าเว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยถ้าอยากจะให้เราเช็คให้เนี่ย
อืม
เราก็อยากเช็คให้ว่าเว็บไซต์ของบริษัทของคุณเนี่ย มีคุกกี้สักกี่ตัว
อืม
แล้วคุกกี้ต่างๆเนี่ยเหล่านั้นเนี่ย
เข้าข่ายความผิดไหม
เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายหรือเปล่า
อา
ปฏิบัติตามกฎหมายถูกต้องแล้วหรือยัง
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์อันหนึ่งนอกจากนั้นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือพยายามจะจะบอกถึง คือ ไอ้คำว่า data personal data แล้วก็ความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของ privacy มีทั้งเรื่องของ security ของ data
ครับ
แล้วก็มีเรื่องนอกจากนั้นมีเรื่องของ เอ่อวิธีการต่างๆในการบริหารจัดการที่เราครอบคลุมทั้งหมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
data governance
อืม
คือธรรมาภิบาล ในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร
อืม
นะครับไอ้ตัวนี้เป็นกรอบใหญ่เลย
ครับ
เราจะพูดถึงเรื่องเราประเด็นเหล่านี้เพื่อให้เข้าใจตั้งแต่ตีกรอบใหญ่ไล่มาถึงกรอบถึง data security ถึง data privacy ให้เห็นภาพต่างๆของความเชื่อมโยงยังไง แล้วทำอย่างไรถึงจะปลอดภัย ในในโลก ที่เราจะต้อง survive เราต้องอยู่รอด จากสภาพบังคับตามกฎหมาย จากสภาพการแข่งขันของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับทั้งสองด้านเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้อง ครอบคลุมในการปฏิบัติงานของเราเพื่อให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้